หลายคนเฝ้ารอความสุขจากวันข้างหน้า รอวันที่ชีวิตจะดีขึ้น รอวันที่ทุกอย่างจะเป็นอย่างใจ แต่ในระหว่างที่รอเรากลับลืมไปว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่วันพรุ่งนี้ แต่อยู่ที่วันนี้ ขณะนี้ และหัวใจที่ยังหายใจอยู่ คลิปนี้ขอชวนทุกท่านกลับมาอยู่กับวันนี้อย่างแท้จริง เพื่อสัมผัสความสุขที่ไม่ต้องรอ ไม่ต้องไขว่คว้า เพราะวันนี้คือของขวัญที่พระพุทธองค์ประทานให้ทุกลมหายใจเข้าออกของเรา ช่องแสงธรรมส่องใจ คือพื้นที่แห่งความสงบในโลกที่วุ่นวาย ที่นี่เราไม่พูดธรรมะให้ฟังด้วยหู แต่ให้รู้ด้วยใจ ทุกถ้อยคำถูกถ่ายทอดอย่างเรียบง่าย นุ่มนวล แต่ลึกซึ้ง เพื่อให้ธรรมะไม่ใช่เพียงคำสอนในตำรา แต่กลายเป็นแสงนำทางชีวิต ที่ส่องให้เห็นหนทางแห่งสติ ความเข้าใจ และความสุขที่แท้จริง หากคุณกำลังเหนื่อย กำลังรอคอยบางสิ่ง หรือกำลังหลงทางในความฝันของวันพรุ่งนี้ ขอให้คำสอนในคลิปนี้เป็นเหมือนแสงสว่างอ่อนโยน ที่พาคุณกลับมาพบ ปัจจุบัน อันมีค่าที่คุณอาจหลงลืมมานาน หลายคนเชื่อว่าเมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการ ถึงจะมีความสุข เมื่อชีวิตดีขึ้น เมื่อคนเข้าใจ หรือเมื่อโลกใจดีขึ้นกับเรา เราถึงจะยิ้มได้ แต่ความจริงคือวันพรุ่งนี้ไม่มีใครเคยเห็น และไม่มีใครรับประกันได้ว่ามันจะมาถึงแน่หรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าปัจจุบันธรรม คือธรรมะอันสูงสุด ผู้ที่รู้จักอยู่กับปัจจุบัน เห็นคุณค่าของทุกลมหายใจ ผู้นั้นได้พบหนทางแห่งความสุขที่แท้จริงแล้ว เพราะความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่คือสิ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ในเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะอยู่ท่ามกลางแดดจ้า หรือกลางคืนที่มืดมิด ถ้าใจเรายังมีแสงแห่งสติ เราจะมองเห็นของขวัญของชีวิต แม้ในความธรรมดาที่สุด บางคนมีบ้านใหญ่โต แต่ใจเต็มไปด้วยความว่างเปล่า บางคนมีเพียงเสื่อผืนหมอนใบ แต่ยิ้มได้ในทุกเช้า เพราะเขารู้ว่าแค่ยังมีลมหายใจ ก็มีบุญเหลือล้น อย่ารอจนถึงวันหนึ่งที่ไม่มีแรงจะยิ้ม อย่ารอจนถึงวันที่ความสุขกลายเป็นอดีต จงหยุด หายใจเข้าเบาๆ แล้วมองรอบตัว แสงแดด เสียงนก กลิ่นลมยามเช้า เสียงคนที่เรารัก ทั้งหมดนี้คือของขวัญจากชีวิตที่เรียกว่าวันนี้ และเมื่อเรามองเห็นคุณค่าของวันนี้ เราจะเลิกรอความสุขจากวันพรุ่งนี้ เพราะเราได้พบมันแล้ว ที่ตรงนี้ ในใจที่รู้จักพอ และใจที่สงบ ชีวิตของคนเราเหมือนการเดินทางในความไม่แน่นอน มีวันดี มีวันที่เหนื่อย มีวันที่ร้องไห้ และมีวันที่หัวเราะ แต่ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวันแบบไหน ถ้าเราอยู่กับมันอย่างรู้ตัว มองเห็นมันอย่างเข้าใจ มันก็จะกลายเป็นวันที่งดงามเสมอ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งเพื่อรอคอยวันพรุ่งนี้ แล้วใช้ชีวิตอีกครึ่งหนึ่งไปเสียใจกับเมื่อวาน เหลือเพียงวันนี้ที่แทบไม่มีเวลาได้อยู่กับมันเลย แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะที่นี่คือที่เดียวที่เรามีชีวิตอยู่จริงๆ ความสุขไม่ได้อยู่ที่อดีตที่ผ่านไปแล้ว ไม่ได้อยู่ที่อนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่อยู่ตรงนี้ในลมหายใจของเราเอง บางทีของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต อาจไม่ใช่สิ่งที่เรารอคอยจากคนอื่น แต่อยู่ที่การให้โอกาสตัวเองได้หยุด ได้หายใจ ได้ยิ้ม ได้อยู่กับใจที่สงบ แม้เพียงครู่เดียว วันนี้คือของขวัญ เพราะมันคือเวลาที่เรายังมีลมหายใจให้ใช้ทำดี ยังมีโอกาสให้อภัย ยังมีแสงแดดให้ยิ้มรับ ยังมีเสียงธรรมให้ฟัง และยังมีใจให้เราได้กลับมาอยู่กับมัน ถ้าเรารู้จักใช้วันนี้อย่างมีสติ อย่างรู้คุณ อย่างเข้าใจ วันพรุ่งนี้จะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรอ เพราะความสุขได้เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ บางคนวิ่งตามความสุขจนเหนื่อย แต่ลืมไปว่าความสุขที่แท้ไม่ต้องวิ่งหา มันอยู่ตรงที่เราหยุด อยู่ตรงที่เรายอมรับ อยู่ตรงที่เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี เมื่อใจเรารู้จักพอแม้สิ่งเล็กน้อยก็มีค่ามาก เมื่อใจเรารู้จักขอบคุณแม้วันธรรมดาก็กลายเป็นวันพิเศษ และเมื่อใจเรารู้จักอยู่กับปัจจุบัน ทุกวันจะกลายเป็นของขวัญล้ำค่าที่ไม่ต้องรอ ขอให้ธรรมะในค่ำคืนนี้เป็นเหมือนลมเย็นที่พัดผ่านหัวใจของทุกคน ให้ใจของเรานุ่มลง เบาลง และสงบลง จงจำไว้ว่าอย่ารอความสุขจากวันพรุ่งนี้ เพราะวันนี้คือของขวัญ ของขวัญจากธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ฝากไว้ในทุกลมหายใจของเรา ขอให้ทุกท่านมีใจที่สงบ มีปัญญาที่สว่าง และมีชีวิตที่อ่อนโยนกับทุกสิ่งรอบตัว เพราะทุกครั้งที่เราอยู่กับปัจจุบัน คือการรับของขวัญจากชีวิต ทุกลมหายใจเข้าออกของเรา คือเครื่องเตือนให้รู้ว่า เรากำลังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน แต่หลายครั้งใจของเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย มันหลงไปอยู่กับเรื่องเมื่อวาน หรือกังวลกับเรื่องของวันพรุ่งนี้ แต่เมื่อใดที่เราหยุดแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมารับรู้ว่าตอนนี้ฉันยังหายใจได้ ความทุกข์ทั้งหลายจะเริ่มคลาย เพราะความสุขไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มันเกิดจากใจที่รู้ว่าพอในขณะนี้เอง การภาวนาไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการฝึกใจให้อยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์ อยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโดยไม่หวั่นไหว อยู่กับความไม่แน่นอนโดยมีสติรู้เท่าทัน พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราหนีปัญหา แต่สอนให้เราเห็นปัญหาอย่างเข้าใจ เพราะเมื่อเราเห็นทุกอย่างแท้จริง เราก็จะเห็นหนทางแห่งความดับทุกข์ ดังนั้นอย่ารอความสุขจากวันพรุ่งนี้ เพราะความสุขไม่ได้อยู่ในเวลา แต่อยู่ในใจที่รู้จักพอ อยู่ในใจที่เข้าใจชีวิต อยู่ในใจที่ไม่ต้องมีอะไรมาก แต่มีความสงบมากพอ ของขวัญที่ดีที่สุดของชีวิต คือการได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้โดยมีใจที่เบา และได้นอนหลับในคืนนี้โดยมีใจที่สงบ ไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติม เพราะแสงธรรมได้ส่องอยู่แล้วในใจของเรา เพียงแต่เราหยุดและเปิดใจรับแสงนั้นเข้ามา เมื่อใจว่างจากความอยากใจจะเต็มไปด้วยความสุข เมื่อใจว่างจากการยึดใจจะเห็นความจริง และเมื่อใจว่างจากความกลัวใจจะสัมผัสได้ถึงความสงบที่แท้จริง ขอให้ทุกดวงใจกลับมาพบกับธรรมะในใจตนเอง ทุกครั้งที่เหนื่อย ให้หลับตา หายใจ แล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่า วันนี้ฉันพอแล้ว ฉันไม่ต้องการอะไรอีก เมื่อเราพอ โลกก็จะพอดี เมื่อเราสงบ ทุกอย่างรอบตัวก็จะสงบตาม และเมื่อเราเห็นคุณค่าของวันนี้ เราก็จะไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้เพื่อจะมีความสุขอีกต่อไป ขอแสงแห่งธรรมจงส่องใจของทุกคน ให้สว่างด้วยเมตตา สงบด้วยปัญญา และอ่อนโยนด้วยความเข้าใจในทุกขณะของชีวิต ในทุกวันของชีวิต เรามักจะวิ่งตามสิ่งที่คิดว่าจะทำให้เรามีความสุข เราทำงานหนักเพื่ออนาคต เราเหนื่อยเพื่อความสำเร็จ แต่ในความเร่งรีบนั้น เราอาจลืมไปว่า ความสุขจริงๆไม่ได้อยู่ข้างหน้า แต่มันอยู่ในปัจจุบันที่เรากำลังเดินผ่าน เราอาจจะเคยคิดว่าถ้ามีมากกว่านี้ เราจะสุข ถ้ามีคนรักมากกว่านี้ เราจะพอ แต่แท้จริงแล้วความสุขไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรามี มันเกิดจากใจที่รู้จักพอกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว คนที่รู้จักหยุดไม่ใช่คนที่แพ้ แต่คือคนที่เริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งที่วิ่งตามนั้น มันไม่จีรัง เมื่อหยุดได้ใจก็จะเบา เมื่อเบาใจก็จะเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆรอบตัว เสียงนกร้องยามเช้า กลิ่นกาแฟหอมๆ หรือแม้แต่รอยยิ้มของคนข้างๆ ล้วนเป็นความสุขเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าเราเสมอ เพียงแต่เรามักมองข้ามมันไป แต่เมื่อใดที่เราหยุด หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ตอนนี้ฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการแล้ว ความว่างจะเริ่มเกิดขึ้น และจากความว่างนั้นจะเกิดความสุขที่เรียบง่าย ความสุขที่ไม่ต้องการเหตุผล ความสุขที่ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ เพราะวันพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะมาถึงหรือไม่ แต่วันนี้เรายังหายใจ เรายังมีโอกาสที่จะยิ้ม เรายังมีโอกาสที่จะขอบคุณสิ่งดีๆรอบตัว และนั่นคือของขวัญที่แท้จริง การเข้าใจความสุขในปัจจุบันคือการเข้าใจธรรมะ เพราะธรรมะไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ในวัดหรือในคัมภีร์ แต่มันอยู่ในใจที่รู้จักวางและยอมรับ เมื่อเรายอมรับว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ใจก็จะอ่อนโยน เมื่อเราไม่ยึดติดว่าต้องเป็นอย่างที่คิด ใจก็จะเป็นอิสระ และเมื่อใจอิสระความสุขก็ไม่ต้องไปตามหาที่ไหนอีก นี่แหละคือหัวใจของคำว่า อย่ารอความสุขจากวันพรุ่งนี้ เพราะวันพรุ่งนี้ไม่มีใครรับประกันได้เลยว่าเราจะยังอยู่ แต่วันนี้เรามีโอกาสจะเข้าใจชีวิตมากพอไหม เรามีโอกาสจะให้อภัยตัวเองและคนอื่นหรือยัง แค่เพียงวางก็เบา แค่เพียงยอมรับก็สงบ แค่เพียงอยู่กับปัจจุบันนี้ด้วยใจที่ไม่เร่งรีบ เราก็ได้พบกับความสุขที่แท้จริงแล้ว แท้จริงแล้วความสุขไม่เคยหนีไปไหนเลย มันอยู่ตรงนี้เสมอ อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในยามที่เราไม่เร่งร้อน ไม่ดิ้นรน อยู่ในวินาทีที่ใจเราหยุดวิ่งตามอดีต และหยุดกังวลกับอนาคต ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบถึงจะมีความสุข เพียงแค่เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่มีอยู่ รอยยิ้ม แสงแดด เสียงลม หรือแม้แต่ความเงียบในยามเช้า ทั้งหมดล้วนเป็นของขวัญจากธรรมชาติ ที่เตือนเราให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันอีกครั้ง เมื่อใจเริ่มเข้าใจความไม่เที่ยง ใจก็เริ่มปล่อย เมื่อปล่อยใจก็เบา เมื่อเบาเราก็จะเห็นว่าความสุขไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องหามาเพิ่ม มันมีอยู่แล้ว แค่เราเปิดใจให้มันได้ปรากฏ หลายคนรอวันพรุ่งนี้เพื่อจะยิ้ม เพื่อจะเริ่มใหม่ แต่ในความจริงไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะมาหรือไม่ สิ่งที่เรามีแน่ๆคือวันนี้ วันนี้ที่เรายังได้หายใจ ยังได้ขอบคุณชีวิต และยังได้ให้อภัยทั้งตนเองและผู้อื่น เพราะความสุขไม่ได้เกิดจากการได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่เกิดจากการรู้คุณในสิ่งที่มีอยู่แล้ว เมื่อรู้จักขอบคุณ ใจก็จะอ่อนโยน เมื่ออ่อนโยน ใจก็จะสว่าง และเมื่อใจสว่างทุกสิ่งรอบตัวก็จะงดงามขึ้น นี่คือธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอน ให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงอยู่ในอดีต ไม่ฟุ้งซ่านไปกับอนาคต เพราะความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่เวลา แต่อยู่ที่ใจ ดังนั้นอย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้เพื่อจะมีความสุข เพราะทุกขณะจิตที่เราตื่นรู้ ทุกลมหายใจที่เราอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ นั่นแหละคือของขวัญล้ำค่าที่สุดของชีวิต ขอให้คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ได้ยิ้มให้กับตัวเองเบาๆ แล้วบอกกับใจว่า วันนี้ฉันมีความสุขดีแล้ว ไม่ต้องรออะไรอีก ขอให้ใจคุณสว่างด้วยความพอ สงบด้วยความเข้าใจ และอบอุ่นด้วยความรักที่ไม่ต้องเงื่อนไข